ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายท้องถนน is a jungle gotta hustle ผ่อนคลาย handle ทัน no muscle ใจแข็งสู้ gentle never tumble เสียงเบรกกับ rhythm don't fumble ทุกที่ที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆ และล้ำหน้าโชว์วันนี้นะครับ
ครับ
เราเริ่มต้นคลิปนี้คลิปแรก
ครับ
กับงาน Motor Expo
นั่น
เริ่มแล้ววันนี้รอบสื่อมวลชน 28 พฤศจิกายน
ใช่ครับ
เราจะทำคลิปนี้แล้วเราทยอยส่งคลิปอื่นๆ ตามมาให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
Motor Expo รอบปลายปีเริ่มแล้ว เราเริ่มต้นที่บูธของ
เพิ่มแล้ว
Geely
ครับ
เพราะว่า Geely จะเป็นเจ้าแรกที่ได้ทำการโฟนรอบบูธ
ถูกครับ
แล้วก็ประกาศราคาและเปิดตัวรถรุ่นใหม่
และสำคัญเจ้ารถรุ่นใหม่คันนี้
นะฮะ
น้องเล็กคันนี้
เขามาแล้วครับ
เขามาแล้ว
Geely EX2 หรือ EX2
ครับ ครับ
ในเมืองจีนเขาคือ Geely Star Wish
พรจากดวงดาว
พรแห่งดวงดาว <laughs> แต่มาเมืองไทยหรือว่า global version นะครับเขาจะตั้งชื่อเป็น
ครับ
Geely EX2
ครับ
นะฮะ มีคลิปเราสองคนไปทดสอบลองขับเรียบร้อย
ที่เมืองจีน
เดี๋ยวรอดู เอ๊ะเขา embargo วันนี้ป่ะ
อ่อนแล้ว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 คลิปตัวนี้ขับในนี้
on ไปแล้วนะเอาขึ้นไปก่อนแล้วเหรออ่านสบาย
คลิปที่ไปที่เมืองจีนดูได้ในช่องมีหมด
ใช่แล้วครับ
ครับ
นะฮะ Geely เปิดตัว EX2 เป็นบูธแรกนะฮะที่จัดโฟนใน
ครับ
Motor Expo
พี่อย่าพูดช้าดิ
ฮะ
ผมอะลุ้นอยู่ ผมจะบอกราคาคุณผู้ชมอยู่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงใจเย็นๆ
ผมลุ้นอยู่
ผมรู้คุณดีใจนะฮะแต่ว่าใจเย็นๆ
อ่าฮะ อ๋อ
เปิดก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีศัพท์คำว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
อ่า
เราได้ปรึกษากันกับผู้บริหาร
ครับ
ของทางธนบุรีพาณิชย์เรียบร้อย
ครับ ครับ
ตอนก่อนที่เราไปลองขับเราบอกว่าพี่ครับพี่เปิดเป็นบูธแรก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นราคาที่พี่เปิดมาเนี่ยพี่ต้องสวนหมัดฮุกเข้าไปก่อนเลย
นี่เรียกฮุกเลยฮะ
แล้วเดี๋ยวคนที่เปิดราคายี่ห้ออื่นที่เปิดราคาตอนบ่ายๆเนี่ยให้เขาเป็นปัญหาของเขา
ครับ
ให้เขาไปนั่งคิดกันเองว่าเขาจะทำยังไงนะฮะ
<laughs>
ได้เวลาแล้วครับ
ครับ
Geely EX2 มีรุ่น
ครับ
Pro กับรุ่น Max
ใช่ครับ
ราคารุ่น Pro ครับพี่เอเชิญครับ
ครับ ราคารุ่นโปรต้องบอกว่าเราจะพูดราคาเต็มก่อน ราคาปกติก่อน
เอาราคาเต็มก่อน
ราคาเต็มรุ่นโปรคือรุ่นเริ่มต้น
ฮะ
429,990 บาท
ครับผม
ฮะ และส่วนรุ่นท็อปสุด
ครับผม
459,990 บาท
นั่นคือราคาปกติ แต่ในงานนี้ ไม่ใช่ราคาปกติ
เขามีวงเล็บสำหรับท่านที่จอง
ฮะ
2,000 ท่านแรก
ครับผม
2,000 ท่านแรกนะจำไว้ เขาจะลดให้โปรโมชั่นคือลดให้ 30,000 บาท
ลด 30,000 บาททุกรุ่น
ซึ่ ง 30,000 บาท 2 รุ่นนะครับทำให้ราคาในรุ่นเริ่มต้นน่ะ
ครับ
มันเป็นตัวเลขไม่เกินหลักสี่อ่ะ
โอ้โห
39990
คุณผู้ชมครับเราได้เดินทางมาถึงวันนี้นะครับ นี่คือ 28 พฤศจิกายนในประเทศไทย
ครับ
รถไฟฟ้าราคา 390,000 มาแล้ว
390,000ถึงจะบอกว่ามันห่างแค่10 บาทจะถึง 400,000แต่มันเป็นตัวเลขแรกที่ดุมากต้องใช้คำนี้
ก็เป็นตัวเลขที่เราทุกคนพอใจ
ถูกครับมันเป็นราคา
นะฮะ
399,990 บาทในรุ่นเริ่ม
ขอบพระคุณผู้บริหารจากธนบุรีพาณิชย์และธนบุรีประกอบยนต์นะฮะที่รับฟังความคิดเห็นจากเรา
<laughs> ผมว่าแฟนๆผู้ใช้รถในเมืองไทยจะชอบกับตัวเลขนี้มาก
ฮะ ผมบอกเลยเปิดราคานี้เนี่ยแล้วให้ราคานี้มันไปเป็นปัญหากับเจ้าอื่นแทน
<laughs>
ให้คนอื่นเขาไปคิดเอาเองแทนว่าเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่
ถูกครับแต่จริงๆบอกว่าราคานี้อย่างที่บอกครับว่าเขาลด
นะฮะก็
30,000 ทั้ง 2 รุ่น
ฮะ
ฉะนั้นตัวท็อปที่อยู่ 459,990 บาทก็ลด
เหลือ 420,000
ถูกต้อง 429,990 บาท
โอ้โห พาเดินดูรอบคัน Geely EX2 รถไฟฟ้าไซส์เล็ก
ใช่ครับ ครับ
นะฮะไซส์ B
ครับ
นะฮะขับง่ายๆสบายๆเราไปลองขับมาแล้วรถรุ่นนี้ขับดีเลยทีเดียว
ครับ อ่าฮะ ครับอ๋อเมื่อกี้ลืมยังไม่ได้บอกผู้ชมว่า
นะฮะ มีอะไรอีก
ราคานี้มันมีโปรโมชั่นของแถมอีกนะไม่ใช่
มีของแถมด้วยเหรอ
เพียวๆราคานี้
อุ้ยแถมด้วยเหรอ
หลายๆคนบอกว่าราคานี้ก็โอ้โหไม่แถมเลยนะเดี๋ยวครับของแถมบานเลยครับ
ฮะ แถมอะไรบ้างครับ
คือจริงๆราคานี้คุณสามารถได้ของแถมหลายๆอย่างได้การดูแลรักษาอย่างแรกฟรีประกันภัยชั้น1
ฮะ
1 ปี
โอ้
ฟรี portable charge อันนี้คือสิ่งที่ให้มา
มีชุดชาร์จให้ด้วย
ใช่ครับและการรับประกัน
ครับ
ตัวรถคุณภาพตัวรถเนี่ย
ครับ
6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร
อือหือ
แบตเตอรี่8 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร
นี่สุดยอดนะฮะ
นะ ไม่ได้แค่รถโดยเพียวนะมีของแถมด้วย
นี่นะฮะ
นะฮะ มาดูรถครับ
เรามาดูรายละเอียดของ Geely EX2 กันนะฮะสีนี้สีอะไรก็ไม่รู้เป็นสีเหมือนแบบว่าสังขยา
ครับ
สีสังขยา
ผมเรียกเขียวมุก
เขียวมุก
มันมุกแล้วมันเขียวอะพี่
มันมุกตรงไหน
มันมุกไงมันมีประเก็ด มันมีเกล็ดระยิบระยับนิดๆอยู่ที่บนรถ
อ๋อมีบางๆมีบางๆมีบางๆแต่สีเขานมๆนะ
แต่ บนสีเขียวอ่อน ครับ
สีเขานม
จริงมีหลายสีนะสีเขาจะสีโทนหวานๆนะพี่ถ้าออกขาวขาวหวานๆก็จะข้างบนนะ
ขาวครีมครีม มีสีเทา
มีหลายสีใช่ครับ
นะฮะ
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมอยากพาดูตัวแต่งเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวแถมตอนท้าย
ทั้งหมด ดูตัวธรรมดาก่อนว่า
นี่
นี่คือรุ่นท็อป
ครับ
ซึ่งจริงๆจะมีความต่างหลายคนบอกว่าจะแยกอย่างไรวิธีดูง่ายครับดูขนาดล้อ
เอ๊ะ กุญแจ คันนี้อยู่ป่ะฮะ
กุญแจอยู่ไหม
รีโมทอยู่ไหมฮะ
ต้องลองไปดูเขาลองไปดูพี่
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะฮะเพราะว่า
เขาน่าจะเก็บไป
ผมจะโชว์อะไรบางอย่างฮะ
ครับ
ไม่มีครับ
เขาไม่มีพี่เขาเก็บไป
<laughs> แล้วเราจะโชว์ได้ยังไงครับ
พี่จะโชว์ท้องข้างในนะ
เปิดฝาหน้าใช่
ไว้เก็บของจริงๆดูในคลิปเราคุณผู้ชมก็เห็น
ใช่ อ๋อ
เราพาดูแล้ววันนั้นเราลองกดให้ดูแล้วกด
กดที่รีโมทนะฮะเปิดฝาขึ้นมาได้มีช่องเก็บของอยู่ด้านหน้า
ครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ด้วยให้ลิงก์ให้คนกดเข้าไปดูได้ดูการรีวิวเต็มๆครับ
นะฮะ มีช่องเก็บของอยู่ด้านหน้านะฮะแล้วก็รูปทรง
ใช่ครับ ไฟ daytime running light เนี่ยสวยมนไฟหน้า
กลมมน นี่
LED
นี่นะฮะ
จุดต่างที่ผมจะบอกว่าถ้าใครหลายคนดอกสิ่งแรกเนี่ย
ฮะ ครับ
ระหว่างรุ่น Pro รุ่น Max ต่างตรงไหน
ต่างกันยังไง
ดูล้อขนาดล้อ
นี่ล้อ
รุ่นท็อปล้อ 16 และเป็นแม็กลายนี้ลายที่เขาเรียกว่าเป็นลาย
ครับ อันนี้ตัวแม็กใช่ไหม
ตัวแม็กครับตัวแม็กใบ clover
ครับ
หรือใบแปะก๊วยฮะว่าง่ายครับ
ครับผม
คือเขาบอกว่าเป็นไม้มงคล
ครับ
เขาก็เอามาทำดีไซน์ของตัวล้อ
ดีครับ
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้น จะเป็นล้อที่เป็นฝาครอบ จะล้อไซส์เล็กกว่าหน่อยหนึ่งวิธีดูแค่นี้ตัวท็อปกับตัวเริ่มต่างกันนิดเดียวนิดเดียว
ครับ นี่นะฮะ ครับผมนะฮะ
นะฮะ ไล่มาดูด้านข้างด้านข้างมีสีเป็น
ฮะ
two-tone นะสีตรง
ไหนๆอยู่ล้อหน้าแล้วขอพูดเรื่องหนึ่งคือ
อ่ะครับ อะไรครับพี่
Geely EX2 เนี่ยนะฮะเป็นรถที่เขาใส่ใจในการออกแบบนะเขาออกแบบองศาของพวงมาลัยเนี่ยนะฮะ
ครับพี่ ครับ ครับ
สามารถเลี้ยวล้อเนี่ยนะฮะได้องศามากกว่ารถทั่วๆไป ทำให้รถคันนี้มุมเลี้ยวนะฮะยูเทิร์นเนี่ยเลี้ยวสุดเนี่ยแคบมากๆ
ครับ ครับพี่
4.9 เมตร ไม่ถึง 5 เมตรแล้วพอคุณมีวงเลี้ยวแคบนี่นะเวลาคุณขับในเมืองนะ
ครับ คล่องตัว
จังหวะวิ่งมารถติดๆเปลี่ยนเลนนะโอ้โหชั้นหนึ่ง
ครับ คล่องตัวคล่องตัว
ลองดูแล้วครับชอบมากเปลี่ยนเลนดีมาก
อ่าฮะ แล้วพี่หลามไม่บอกคุณผู้ชมเหรอว่าจริงๆความพิเศษของการที่เลี้ยวองศาได้มาก
ฮะ ฮะ
เพราะนี่เป็นรถเล็กที่มอเตอร์เดี่ยวแล้วขับเคลื่อนล้อหลัง
นี่ไงโอ้โหขับหลังอีกต่างหากแล้วมันทำให้ล้อหน้ามันอิสระ
เพราะขับหลัง ถูกต้องครับทำให้ล้อหน้าไม่ต้องรับโหลดเยอะแยกการทำงานระหว่างล้อขับเคลื่อนกับล้อที่หักเลี้ยว
นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณซื้อรถคันนี้ไปนะครับคุณขับสบายขับในเมืองคล่องตัวสบายมือมากๆนะฮะแล้วขับดีเลยนะฮะขุมพลังพูดไปเลย
ครับ ครับ อ่ะ
มอเตอร์85กิโลวัตต์
ครับ
คิดเป็นแรงม้าก็ประมาณ116แรงม้า
ครับพี่
นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ใส่มาแบบ
ครับ
ย่อมเยาย่อมเยา
อ่ะฮะ
39.4 กิโลวัตต์อาว
ไม่เยอะแต่จริงๆจะบอกว่าแบตที่เขาคำนวณมาแล้วว่า
ฮะ
รถคันนี้ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะฉะนั้นแล้วมันยังคงให้ระยะทางการเดินทางได้มากอยู่
นี่
เห็นไหม
395 กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ
เห็นไหม ถือว่าเป็นระยะทางที่ทำได้ดีครับแล้วมอเตอร์เดี่ยวจะอยู่ด้านหลังขับเคลื่อนล้อหลัง
นะฮะ ดีเลย ชุดมอเตอร์เนี่ยเป็น 7 11 in 1 ใช่ไหมฮะเป็นแพ็คเดียวกันเลย
ครับ
ห่อกันอยู่ในนี้นะฮะแล้วประสิทธิภาพดีมากนะฮะความเร็วสูงสุดทำได้รถคันนี้กล่องตัดอยู่ที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ครับ อันนี้คุณผู้ชมอันนี้บางคนแอบลองนะผมบอกเลยครับตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่เขาให้มานะครับคือมีบางคนแถวเนี้ยแอบลองอยู่
<laughs> ผมลองมาแล้วนะฮะแล้วตัวที่เป็นเวอร์ชันจีนเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นตรงนี้จะเป็นโครเมียมหมดเลยแต่เราบอกเขาแล้วเราบอกเขาตั้งแต่อยู่ที่จีนแล้วเราบอกว่าตรงนี้เป็นสีดำเถอะ
ครับ ครับ
คนไทยไม่ชอบโครเมียม
ถูกเข้าใจครับ
มีร่องรอยของสตาร์วิทอยู่อันเดียวครับตรงนี้ครับนี่ฮะสตาร์วิทจะมีร่องรอยของรุ่นเดิมของเขาอยู่ตรงนี้
ลายด้วยลาย ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็พอมาถึงเมืองไทยก็ทำเป็นหลังคาดำไปนะฮะสวยงามเลย
ทูโทนหลังคาดำ
นี
แล้วก็มีเสาอากาศแบบ
่
shark fin มันก็ดูสวยดีครับ
ฮะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ
มาดู
ที่นั่งด้านหลังตอนหลังของผู้โดยสาร
ครับ
กว้างมาก ดู legroom ครับ ผมตัวใหญ่ๆสูง175เซนติเมตรผมนั่งนี่ legroom เหลือแบบนี้เลย
เดี๋ยว คุณผู้ชมไม่เชื่อดูผมนั่งแล้วพี่หลามนั่ง
อันนี้เบาะแบบไม่ได้ปรับไปข้างหน้านะ
ทั้งหน้าและหลัง อันนี้ดูผมนั่งให้เห็นชัดเลยครับว่า
นี่เบาะแบบปกติเลย
เนี่ยผมนั่งขับในดูระยะผมนั่งขับสบายๆเนี่ยแล้วพี่หลามนั่งข้างหลังได้นี่ตัวระดับผมสองคนเนี่ยอยู่ในรถ
เป็นไงฮะ ดีเลย
หน้าและหลังด้วยกันได้เนี่ยแสดงว่ารถคันนี้ผ่านล้อยาว
นี่นะฮะแล้วในระดับราคานี้นะฮะในท้องตลาดผมจะบอกว่า
ครับ ครับเอ๊ะ
ภายในเนี่ยรถคันนี้กินขาด
จริงๆเนี่ยเข้ามานั่งแล้วไม่อยากออกเลยเพราะว่ารถนั่งสบายและที่สำคัญเนี่ยความสวยงามเนี่ยผมมองมาแผงประตูมี
มีลวดลายกราฟิก
ลวดลายกราฟิก ซึ่งไม่ใช่แค่แผงประตูไล่ไปข้างในเลย
มีไฟ ambient light ด้านในด้วย
ไล่ไปข้างในยนแผงคอนโซลทั้งด้านหน้าคนขับและฝั่งคนนั่ง
จะบอกอะไรให้ 400,000 กว่าไม่มีตัวไหนให้ ambient light นะ
ถูก
ตัวนี้ให้นะ
ถูก
<laughs> เรียกว่าครบครันครบครัน
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ
นะฮะวนมาดูด้านหลังครับอาจารย์เอครับเชิญมาครับ
อ่ะดูด้านหลังครับ ไฟท้ายสวยไหมเดี๋ยวก่อนเปิดดูไฟท้ายก่อนไฟท้าย
นี่ นะฮะ ไฟท้ายสวยนี่
บอกความเป็น Geely ด้วย โลโก้แบรนด์นะฮะแล้วก็บอกรุ่น
คือจะบอกว่าเวลาเราซื้อรถไฟฟ้าไซส์เล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกแบบตัวถังกับฐานล้อเนี่ยที่มันไม่สมส่วนกันวิ่งไปมันดูขาลีบใช่ไหมคันนี้ให้ยางใหญ่หน้ากว้าง
EX2 ครับ ครับ ถูกครับ
นะฮะแล้วสัดส่วนของล้อนี่นะฮะเดี๋ยว
ครับ
ดูระยะแบบตูดตรงๆนะดูตูดตรงๆแล้วมองให้เห็นล้อด้วย
ครับ
ดูให้ขนาดเห็นล้อด้วยคุณจะเห็นเลยว่าสัดส่วนของรถคันนี้มันดูสมส่วนนะมันไม่ได้ดูขาลีบ
ถูกพี่เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากยางเบอร์ 205
นั่นไง
เพราะว่าปกติโดยทั่วไปในตลาดจะใช้ยางไซส์เล็กกว่านี้อันนี้คือต้องบอกว่าเป็น
ฮะ
city car ที่ให้ยางให้ถือว่า sport car ระดับหนึ่งเลยนะ
นี่ เห็นเขาเล็กๆแบบนี้เขาขับดีนะครับโอ้โห
ครับ ถูกครับ ถูกครับ
แล้วขับหลังด้วย feeling ดีมากเปิดฝาท้ายให้ดูช่องเก็บของหน่อยครับนี่
เปิดครับ
ฝาท้ายเปิดมือนะครับไม่ไฟฟ้านะฮะ
คือไม่จะบอกว่ามันมีข้อดีและข้อเสียบางคนบอกว่ามันต้องออกแรงเองสิอย่างนี้มันไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ในมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับถ้าบอกเรากำลังหารถคันหนึ่งเพื่อการใช้งาน
ฮะ ฮะ
ความที่เรียกว่าการดูแลรักษาที่ง่ายเนี่ย ฝาท้ายที่มันเปิดอย่างเงี้ยไม่มีอะไรต้องดูแลมาก
นี่มีช่องเก็บของให้นิดหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วทาง Geely นะเขาพยายามออกแบบเบาะหลังเนี่ยให้มันมีองศาให้พิงได้นิดนึง
ครับ ครับ
นะฮะเพิ่มองศาเข้ามา
ครับ
จะได้นั่งสบายยิ่งขึ้น
ใช่ครับแล้วในเรื่องของการบรรทุกถ้าเราไป2คนข้างหลังอยากได้ที่บรรทุกเยอะพับเบาะแยกครับ60
นะฮะ
40 พับแปดลงไปแล้วก็วางของข้างหลังเนี้ยอันนี้ถอดได้วางของกว้างๆ
นี่ นะฮะ นี่ทำไมส่วนใหญ่รถเขาชอบทำ60-40 ครับ
เขาแบ่งการพับครับว่ามากหรือน้อย
ทำไมไม่แบ่งการพับเหมือนรัฐบาลเราล่ะ
ทำไมครับ
คนละครึ่ง
พัดดิเดี๋ยวนี้ก็มีพัด เก่าโบราณคนละครึ่งธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีพัด
<laughs> ก็คนละครึ่งไง
เนี่ยพัดคือคนละครึ่งแล้วพัดอีก20อีก10
อ๋อพลัดออกไปอีกหน่อย มีเหตุผล มีเหตุผล
<laughs>
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ถ้าคนเราเล่นมุกนี้ได้นะคุณผู้ชมผมก็ต่อไปมุกอื่นได้
นะฮะ อ่ะนี่คือ Geely EX2
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมลงแน่นๆตึ๊บ
ฮะ ลมแน่น
ตึ๊บมาไม่
Geely EX2 หรือ EX2
ครับ
นะฮะตัวที่เปิดราคามาเป็นเจ้าแรกๆใน
ครับ
Motor Expo รอบนี้
เปิดราคาเจ้าแรกและเปิดราคาที่เรียกว่าว้าวต้องพูดอย่างนั้น
เดือดมากๆ
ใช่ครับ นะ
<laughs> นะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ในบูธ
ครับ
Geely ยังมีรถรุ่นอื่นๆอีก
ยังไม่หมด เดี๋ยวก่อนท้ายสุดฮะเดี๋ยวผมไปทิ้งพาดูตัวแต่งหน่อยเดี๋ยวแวบให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมใส่ภาพให้ดูหน่อย
อะไรฮะ งั้น เราตัดต่อฟับไปนู่นเลย
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอด
ตัดฟ้ามาอยู่ตรงนี้ เขาในบูธของ Geely มีโชว์ตัว
ครับ
EX2 แบบแต่งตกแต่งเรียบร้อย
เวอร์ชั่นให้เห็นเลยว่าการทำนิดหน่อยๆนะพี่จริงเขาไม่ทำเยอะนะทำนิดหน่อยๆแต่เป็นนิดหน่อยที่ให้ความเปรี้ยวเฉี่ยวกับตัวรถได้มาก
ฮะ สีนี้สวยอ่ะสีเหมือนแชมเปญ
อันนี้สายหวานผมดูก่อนเดี๋ยวจะบอกว่ามีสองสาย
มันอมชมพูเนี่ยเนาะ
อันนี้คือการ wrap สีตัวถังใหม่พี่
นี่แรปนะฮะ
wrap ครับ
โอ้
สีแชมเปญอ่ะพี่อย่างพี่หลามพูดถูกครับสีนี้คือสีแชมเปญ
สวยเลย ฮะ
สิ่งที่ wrap มาคือสีที่เด่นและจริงๆผมอยากให้ดูอย่างนี้
อะไรฮะ
ชุดไฟแต่ง
ไฟหน้า
หลายๆคนมองไปนะในตัวปกติที่ขายมาไม่ได้ใส่ option นี้ให้เขาเติม option นี้ให้ สวยมาก
มี daytime เสริมเข้ามาตรงนี้
จะทำเสริม
บิดมาด้านข้างมีล้อแม็กครับ
ครับด้านข้างดูล้อ
ใส่ล้อแม็กเข้าไปดูสปอร์ตเลยคันนี้นะดูเฉี่ยวดูเฟี้ยวขึ้นมาทันทีนะฮะ
ถูกครับ ครับ เนี่ยดูสวยเฉี่ยวแล้วล้อที่ใส่เนี่ยเห็นไหมยาง2 2 5 50 R17 นะใส่17มา
ฮะ ฮะ
ครับ
แล้ว wrap หลังคาเป็นสีขาวมุก มีเกล็ดประกายแล้วติดสติ๊กเกอร์เพิ่มเข้าไป
แต่สังเกตอันนี้บอกอันนี้เรียกว่าสายหวานผมว่าสาวๆน่าจะชอบเดี๋ยวดูสายคุณหนุ่มๆ
สายซิ่ง หันมาทางนี้ครับ
สายซิ่งอันนี้จะบอกงี้คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยถูกใจเราสองคนเพราะเราเนี่ยสังเกตครับโลโก้ชื่อช่องเราก็จะเหลืองๆตัด
โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะว่า rest area ต้องเข้าแล้วครับ
<laughs>
นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์เราต้องขับคันนี้ไปซิ่งแถว rest area
ถูกครับ
นะฮะดูเท่มากเลยโอ้โห
นะแล้วนี่เห็นไหมดูมีการเปลี่ยนแม็กขอบ 17 เหมือนกันสองคันที่ใส่เท่ากันใส่ 17 ปรับ
นี่
fitment ทำเบรกสีเหลืองพี่
อันนี้ล้อฟอสด้วยนะ อันนี้ล้อฟอสด้วยนะไม่ธรรมดาแล้ว
ถูกครับ แล้วพี่ดูทำคาลิเปอร์เบรกสีเหลืองแล้วมีตา
โอ้โห
Geely
เท่เท่เลย
เขาเก็บรายละเอียดตัดคาดลายสติ๊กเกอร์สีเหลือง
คาดลายสติกเกอร์ตัดเหลืองนิดหน่อย
บนพื้นของสีเขาเรียกสีเทาบรอนเทา
ครับ
ที่เป็นสีด้านแม็ก
ครับ ก็เป็นไอเดียสำหรับท่านที่อยากจะตกแต่ง Geely EX2 ของคุณนะฮะนี่คือไอเดียที่เขาโชว์ไว้ที่บูธเลย
ให้เห็นเลยว่ารถคันนี้ไม่แค่เดิมๆสวยอยู่แล้วเนี่ยเมื่อแต่งก็สวยยิ่งขึ้น
ฮะ ครับผมอย่าลืมนะครับ ในบูธ Geely ยังมีรถรุ่นอื่นๆอีกแต่เราแยกคลิปเลยเราจะได้ตั้งชื่อคลิปเห็นหน้าปกมีชื่อรุ่นให้คุณเลือกดูได้ครบชุด
ครับ ดู เลือกเลยอยากดูรุ่นไหนดูอันนั้นกดเข้าอันนั้น
เดี๋ยวพาไปดูรถรุ่นอื่นๆด้วยติดตามชมครับ
ครับ
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอด